ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการ integrate ตัว bar chart แล้วก็ชาร์ตอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น line chart แล้วก็ pie chart ลงในตัว React Component ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานตัว bar chart พวกนี้ได้นะครับ ต้องมีการติดตั้งตัวแพ็กเกจตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว npm chart.js เราเลือกใช้ตัวนี้ครับ ตัวที่ชื่อว่า React Chart JS 2 ตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาดูนะครับ ก็เปิดขึ้นมา การติดตั้งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ install ตัวแพ็กเกจตัวนี้เข้าไปครับ ก็ copy มาเลยครับ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะเปิด terminal ตัวใหม่ขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง ก็คือไปที่ split แล้วก็ตัวนี้ จากนั้นผมก็เข้าไปข้างในตัวโฟลเดอร์ของโปรเจกต์เรา จากนั้นผมก็เอาคำสั่งมาวางครับ โอเค ในลักษณะนี้นะครับ ก็กดปุ่ม enter โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวแพ็กเกจดังกล่าวก็จะถูกติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดูใน package.json นะครับ ก็จะพบว่าอันนี้นะครับ มีการติดตั้ง React Chart JS -2 แล้วก็ Chart JS เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดู ครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตัว Chart JS กันเลยครับ ก็ให้เรากลับมาที่หน้าเพจของ React Chart JS ตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ วิธีการใช้งานก็คือตัวนี้นะครับ ตัว usage ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการ import ครับครอบมาเลยก็ได้ครับ import ตัว package React Chart JS ตัวนี้มาใช้งานก่อนนะครับ ก็ import มาใส่ในตัว component ที่ชื่อว่า bar chart ที่เราสร้างไว้รอก่อนหน้านี้แล้วครับทำการวางลงไป ในที่นี้นะครับ เขาก็จะเรียกตัว chart ที่ชื่อว่า donut ครับในตัวอย่างนะครับ แต่ว่าของเราเราจะใช้ตัว bar chart ก่อนนะครับโอเคผมก็เรียกมาที่ bar จากนั้นนะครับ วิธีการเรียกใช้งานก็เรียกตัว component ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็คือของเราก็จะเป็น bar นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่ตัว property เข้าไป property จะมีอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในตัว document ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ตัว component ที่เราต้องการที่จะเรียกใช้งานก่อนนะครับ ก็คือของเราก็จะเป็น bar นะครับ เพราะว่าเรา import ตัวนี้เป็น component bar นะครับ ส่วนตัว property ที่เราจะ bypass เข้าไปในที่นี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่าง มันก็จะ เจอตัวนี้นะครับ ผมก็ขอก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี component ที่ชื่อว่า data width height แล้วก็ option ก็เอามาวางเป็น property ในตัว component ที่ชื่อว่า bar ตัวนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลที่จะนำไป plot ตัวนี้ผมขอลบออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนตัว aspect ratio ตัวนี้ให้กลายเป็น true โอเค ลักษณะนี้ครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Data ที่จะนำมาพลอตตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ เราก็ต้องเข้าไปดูในตัวของ Chart.js document ตัวนี้นะครับ ก็ให้กลับมาที่ตัว Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ Chart.js document ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด enter เราก็จะเจอตัว result ที่ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวแรกตัวนี้ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นวิธีการใช้งานตัว chart.js นะครับ แต่ว่าในตัวอย่างในตัวหน้าเว็บตัวนี้นะครับ chartjs.org ตัวนี้ ก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานผ่านตัว HTML ซึ่งในเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับ เราก็จะพยายาม integrate ตัว chart.js เนี่ยครับเข้าไปอยู่ในตัว component ของตัว React นะครับ จะทำอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวตามกันมาในทีละขั้นตอนเลยนะครับ โอเค สิ่งที่เรากำลังสนใจตัวนี้ก็คือในส่วนของ Data นะครับตัวนี้นะครับ Data ซึ่งเราจะนำมาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วน type bar ตรงนี้ก็เราก็เรียกใช้เป็นลักษณะของ component bar ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในตัว Data ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสร้าง Object ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วในตัว Object ตัวนี้ข้างในก็จะมีตัว Label แล้วก็ Dataset ผมก็ใส่ครับ แล้วก็เป็น array ใช่ไหมครับ แล้วก็ dataset ก็เป็นลักษณะของ array ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งในตัว dataset ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเป็น array ของ object ได้มากกว่า 1 ตัว ผมก็ใส่ไปก่อน ในส่วนของ label เดี๋ยวผมขอก๊อปตัวนี้มาเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ผมก็เอามาแทนที่ตรงนี้นะ วางปั๊บเข้าให้ โอเค ในส่วนของตัว dataset ผมก็จะเอา2ตัวนี้มาก่อนนะครับ ก็คือตัว label กับตัวก้อนของข้อมูลนะครับ ผมก็เอามาวางเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับไปดูผลการรันของเราตอนนี้มันก็จะได้ชาร์ตลักษณะนี้นะครับ จะได้ชาร์ตลักษณะนี้ขึ้นมาก็จะมีอะไรครับ ก็จะมีในส่วนของ label ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้นั่นเอง แล้วในส่วนของตัว Data ก็จะเป็นในส่วนนี้ ก็คือเป็นแท่งกราฟพวกนี้นะ ก็จะเป็นส่วนของ Data นะครับ อันนี้คือ 12 ใช่ไหมครับ นี่คือ 12 อันนี้คือกราฟแท่งที่เป็น 12 นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราใส่อะไรลงไปได้อีกนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่ตัว document ของตัว chart.js ก็ เราจะใส่ตัว background color ตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ตัว attribute background color สมมุติว่าผมใส่ให้เป็นสีน้ำเงิน เราใส่ตัว background color เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวกราฟเป็นแท่งสีน้ำเงินลักษณะนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะให้กราฟแต่ละแท่งมีสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ใช้ในลักษณะนี้ครับ ก็ใส่เป็น array ของตัวแท่งของ bar chart แต่ละแท่งนะครับ แล้วก็ผมขอก๊อปตัวนี้มาเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ก๊อปมาแทนที่เจ้าตัวนี้ ก็วางไป เราก็จะได้ข้อมูลในลักษณะนี้ ผมก็จะได้เป็นแท่งของกราฟที่เป็นสีสันต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นจะเห็นว่ามันมีค่าความเจือจางอยู่ ก็คือตัว opacity ซึ่งเราก็สามารถที่จะเซตได้ครับ ผมเซตตัวนี้ให้เป็น 0.7 เราก็จะพบว่าสีชมพูตรงนี้นะครับ แท่ง red ตรงนี้ก็จะแจ่มขึ้น ผมตรงนี้ให้เป็น 0.8 โอเค แท่งนี้ก็จะชัดขึ้นเห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เราปรับอะไรได้อีกนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือในส่วนของ border color นะครับ ผมก็จะใส่ตัว border color เข้าไปด้วย ลักษณะนี้ครับ สมมติว่าผมให้เป็น border color เป็นสีแดง จากนั้นผมก็ใส่ตัว border width เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ ก็จะพบว่าตอนนี้มันก็จะมีตัวขอบมานะครับ ลองเอาขอบออกไป กด refresh ก็จะเห็นว่าขอบมันหายไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาขอบกลับมา ก็ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ไอตัว border color ถ้าเกิดเราไม่อยากจะให้เป็นสีแดงในทุกๆแท่งนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถจะสร้างเป็นตัว array ของสีลักษณะนี้ ผมก็เอามาแทนตัวนี้นะครับ ก็วางเข้าไป เราก็จะได้ border ที่เป็นลักษณะตามสีของตัว background นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้มันมี border ที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถเซตได้ครับ เป็น 2 ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเรามาลองดูในส่วนของ option กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปมาก่อนเลยละกัน เป็น option ที่ชื่อว่า scale แล้วก็ในส่วนของแกน y นะครับ ก็คือให้แกน y เนี่ยมันมีค่าเริ่มต้นตั้งแต่ 0 ผมก็ทำการ Copy มาครับ จากนั้นในตัวของ option ตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่เพิ่มเข้าไป ในลักษณะนี้ครับ ก็ใส่ option ตัวที่ก๊อปเข้ามาเพิ่มนะครับ เป็น option ที่ชื่อว่า scale โอเค ลักษณะนี้ครับ ขอจัดรูปแบบเป็น Prettier โอเค ตอนนี้กราฟของเราก็จะมีแกน y ที่เริ่มต้นจาก 0 นะครับจากนั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองใส่ตัว dataset ขึ้นมาอีกสักชุดหนึ่งนะครับในที่นี้ผมก็แทรกเข้าไปในส่วนของ dataset ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ dataset ชุดแรกนะครับ ผมก็แทรกตัว dataset ชุดที่2เข้าไป ลักษณะนี้นะครับ ผมก็ทำในลักษณะเดิม ก็คือขอเอา label กับตัว Data ชุดนี้มา เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็วางลงไปเลย เสร็จแล้วก็ลองเปลี่ยนตัวชุดข้อมูลตัวนี้ลงไป จากนั้นผมก็ลองเซต background color ให้เป็นสีน้ำเงิน จากนั้นนะครับผมก็เปลี่ยน label ตัวนี้ให้เป็น quantity สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะ quantity เราก็จะได้ตัวชาร์ตขึ้นมา 2 อันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สามารถที่จะสลับในการแสดงผลได้นะครับ ก็อยากจะแสดงผลเฉพาะกราฟสีน้ำเงินคือ quantity ก็ได้นะครับ อยากแสดงทั้ง 2 อันก็ได้ หรืออยากแสดงตัวกราฟ of vote อย่างเดียวก็ได้ในลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ bar chart ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนในการ integrate chart ในรูปแบบอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกโดนัทหรือพวก line chart หรือจะมีชาร์ตต่างๆ ในอีกหลาย ๆ รูปแบบนะครับ รวมทั้งการตกแต่งรูปร่างหน้าตาของกราฟให้ดูสวยงาม การจัดวางรูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรายกไปพูดถึงกันในคลิปถัดไปใน EP ถัดไป แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ